สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ เอาแล้วนะคะ FC ความจริงเริ่มเปิดเผย ความจริงเรื่องเปิดเผยเรื่องอะไรนะคะ FC ไอ้หน้ากระรอยหมอยเตรียมจะถอยทับแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่เอาแล้วนะคะ ครอบครัวของไออีสางเน่านะคะ มันไม่เอาแล้วนะคะ มันบอกว่าเรื่องนี้นะคะมีการโยนแพะให้กับลุงพลนะคะ FC เรื่องนี้เป็นการโยนแพะให้กับลุงพลนะคะ มันรู้ว่าลุงพลไม่ใช่คนฆ่าน้องนะคะ มันรู้ทุกอย่างเลยค่ะ FC ค่ะไปดูในคลิปของอาจารย์พิรชัดนะคะ ลองไปฟังดูนะคะ เขาเอาคลิปมาเปิดนะคะ FC นะคะ เป็นยังไงล่ะ บอกว่า ไปเคลียร์กันเองเถอะกับ อีสางเน่า ให้ลุงพลกับป้าแตนไปเคลียร์กันเอง เรื่องนี้มันไม่เกี่ยว อย่าฟ้องมันนะ มันบอกว่ามันโดนทำร้ายมันโดนคนที่เป็นตัวตุ่นนะคะสะกิดมัน แล้วให้มันทำอะไรบางอย่าง นะคะ มันบอกว่ามันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เพราะว่าไม่มีใครออกมาปกป้องมันแม้แต่คนเดียว นะคะ มันไม่มีใครสนใจมัน ไม่มีใครออกมาปกป้องมันแม้แต่คนเดียว มันก็เลยเรื่องนี้มันบอกว่าหลังจากวันที่20นะคะ จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทีนี้ คำพูดเนี้ยเหมือนพูดให้กับลุงพลนะคะว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทั้งๆที่ลุงพลก็ไม่ได้ผิดอะไร จริงไหมคะ FC นางฟ้ามั่นใจว่ามันสื่อถึงลุงพลกับป้าแตนแน่นอน นะคะ ไม่รู้นะคะว่ามันจะตอแหลก็ร่อนปิ้นป้อนหรือเปล่า แต่มันบอกมันประกาศว่า น้าตอนะคะน้าต่ายนี่แหละค่ะน้าต่ายนี่แหละค่ะ สงสารป้าแตน แต่ไม่รู้จะทำยังไง แค่นั้นเอง นี่คือมันสื่อความหมาย แสดงว่าป้าแตนเนี่ย กับลุงพลเนี่ย ถูกวางยามาตลอดนะคะ FC คือให้คนในครอบครัวมานั่งใส่ร้ายป้ายสี จากการที่ไอ้หน้ากระร่อยแตดมันออกมาพูดนะคะ มันบอกว่ามันไม่ยุ่งแล้ว ไปเคลียร์กันเองแล้วอย่ามาแจ้งความมันด้วย ถ้าคดีสมมุติว่าคดีลุงพลยกฟ้อง อย่ามาแจ้งความมันนะ มันบอก ถ้ามีอะไรก็ไปเคลียร์กับ นะ อีแม่น้องผลไม้มันว่าอย่างนี้ คิดดูแล้วกันนะคะ FC เราฟังแล้วมันก็ทำแม่งทำแม่งนะคะคำพูดนี้นะคะ คือมันคล้ายๆว่า มันโดนทรยศอะ ทางไอ้ตัวตุ่นเนี่ย มันให้หลักฐานมาตลอดนะคะให้หลักฐาน พอไอ้หน้ากระหล่อยแตดออกมาพูด บอกว่าหลักฐานที่มันเอาหลักฐานที่มันเอามาพูด บอกว่าหาว่าไอ้หน้ากระหล่อยแตดเลอะเทอะ เลอะเทอะไปเรื่อย มันก็เลยขุ่นเคืองอะ FC บอกว่าทั้งที่กูออกมาพูดเนี่ย มันก็เป็นจากพวกมึงเอามาให้กูทั้งนั้นทำไมมึงบอกว่าเลอะเทอะอะไรประมาณเนี้ยคือมันพูดแบบเหมือนมีนัยยะตลอดเวลานะคะ FC เราฟังมันน่ะ เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันแปลกๆนะคะมันแปลกๆก็ไม่ใช่ว่าจะเชื่อมันเต็ม1,000,000%หรอกนะแต่ว่าคำพูดของมันเนี่ยคำพูดของมันในลักษณะว่าเหมือนว่าจะชิ่งแล้ว กูไม่เอาแล้วนะกูไม่เอาแล้วอย่ามายุ่งกับครอบครัวกูกูจะไม่ยุ่งกับครอบครัวมึงต่อไปพูดถึงอีสางเน่านะคะกูจะไม่ยุ่งกับครอบครัวมึงต่อไปอย่ามายุ่งกับพ่อกับแม่กูอะไรอย่างเงี้ย นะอย่ามาโยนขี้ให้ประมาณนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ไปเคลียร์กันเองให้ไปจัดการกันเองอันนี้มันหมายความว่าอะไรล่ะคะ FC ลองเอาไปคิดพิจารณาเอาเองนะคะว่าสิ่งที่ไอ้หน้ากระรอยแตกเนี่ยมันออกมาพูดในลักษณะนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะคะ FC หมายความว่าอีสางเน่าเนี่ยมึงเป็นคนทำให้ลูกมึงตายเองใช่ไหม ฮะมึงทำให้ลูกมึงตายเองแล้วมึงก็ไปโยนความผิดให้กับลุงพลใช่ไหมสิ่งที่ไอ้หน้ากระหลอยหมอยมันพูดเนี่ย ถูกไหมคะ FC นะเราบอกว่า ไอ้หน้ากระหลอยหมอยเนี่ยมันรู้อะไรหลายๆอย่างแต่มันไม่พูดมันบอกว่าไปเคลียร์กันเอง นะ หลังจากนี้ไปเนี่ยจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แสดงว่าลุงพลกับป้าแตนเนี่ย นะคะลุงพลกับป้าแตนไม่ได้ผิดอะไรเลย นะพี่น้องทุกคนเชื่อกันหมดแต่มีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะพูดได้ ก็ปิดบังกันอยู่เนี่ยทุกคนก็เห็นอยู่ถ้าเป็นคนร้ายตัวจริงนะคะ FC ป่านนี้นะมันตายไปนานแล้วเขาจับได้ไปนานแล้วแล้วไม่ปล่อยให้มันเลยเถิดมาขนาดนี้ คิดเอาเองแล้วกันนะคะ FC เห็นไหมคะพยายามที่จะให้ชัยพลกับป้าแตนเนี่ยเป็นแพะ เห็นไหมคะคนเราเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ฆ่าลูกมึง ให้มึงเนี่ยพยายามที่จะยัดให้เขาขนาดไหนสิ่งที่เขาคุ้มครองเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินเขาก็จะคุ้มครองจำเสกบาลไว้นะอีสางเน่าตัวมึงก็ทำความชั่วเองแต่มึงพยายามใส่ร้ายพี่เขยมึงเนี่ย สิ่งพวกนั้นมันจะย้อนไปหามึงมึงจำใส่กระบาลไว้ด้วย นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เราฟังมาเนี่ยเราฟังจากไอ้หน้ากระหล่อยแตดนะคะ FC มันพูดมีนัยยะนะคะ FC มันบอกว่า ลุงพลเนี่ย ไม่ผิดลุงพลไม่ได้ฆ่าน้อง มันพูดด้วยนะ เห็นไหมคะ FC และมันก็บอกว่า วันที่หลังวันที่20เนี่ยจะเป็นชีวิตใหม่ชีวิตใหม่คือชัยพลกับป้าแตนจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ใช่ไหม แล้วก็บอกว่าจะไม่ยุ่งกับครอบครัว อีสางเน่าอีกต่อไปแล้วอย่าให้อีสางเน่ามายุ่งกับครอบครัวมันนี่คือมันพูดมันมีนัยยะอะไรที่มันแปลกๆนะคะ FC นะคะนั่นแหละ ก็เหมือนอาจารย์พิรชัดบอกว่า แสดงว่ามึงก็ทำให้ลูกมึงตาย นั่นมึงก็ต้องไปเคลียร์นะมึงก็ไปเคลียร์ ก็ไปเคลียร์กับลุงเอง มึงก็ต้องรับกรรมไปอีสางเน่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นจริงๆมึงทำให้ลูกมึงตายเอง แล้วกรรมตรงนั้นมันก็จะไปหามึงกูจะบอกให้ ทำกรรมเอาไว้เอาอะไรไว้มึงก็ต้องรับ มึงรู้ไหมว่าพี่สาวกับพี่เขยมึงเนี่ยทนทุกข์ทรมานมาขนาดไหน พอเขามีชื่อมีเสียงได้ดิบได้ดีมึงก็ไปนั่งด่าเขาเหยียดหยามเขามึงไม่คิดเลยเหรออีสางเน่าอีดอกทองว่าสิ่งที่ลุงพลเขาได้รับกับการที่เป็นจำเลยสังคมเนี่ยมึงคิดว่ามันสนุกมึงคิดว่ามันดีเหรอ ฮะถามจริงๆ เห็นไหมมีหมาตัวไหนออกมาพูดออกมาปกป้องลุงพลไหมขนาดไอ้หน้ากระหลอยแตดนะมันยังบอกว่า กูทำทุกอย่างแต่ไม่มีหมาตัวไหนมา save กูสักตัวหนึ่งเห็นไหมคะ เห็นไหมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเอามาพูดก็เพราะไอ้ตัวตุนมันเป็นคนบงการมันเป็นคนเอาไอ้นู่นไอ้นี่ให้ไอ้หน้ากระหลอยแตดมาพูดแล้วพอมันพูด มัน ไอ้ตัวตุนมันบอก พอไอ้หน้ากระหลอยหมอยมันพูดนะมันเอาหลักฐานออกมาทุกอย่างมาพูดแล้วไอ้ตัวตุนบอกว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ พูดไปก็ไม่มีประโยชน์มันจบแล้วล่ะ ได้ไอ้หน้ากระหลอยแตดมันก็เลยบอกว่า อย่างนี้ก็หมายความว่า ได้ตัวแล้วก็คือได้ลุงพลเป็นแพะไงคะ FC คือไม่ต้องไปนั่งค้นหาอะไรแล้วได้แล้วประมาณนี้ หมายถึงว่าไม่ต้องไปนั่งหาผู้ลงผู้ร้ายเหี้ยอะไรแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็เลยไม่ได้สนใจไอ้หน้ากระหลอยแตด หลังจากนั้นมาพอไม่สนใจไอ้หน้ากระหลอยแตดสิ่งที่ไอ้หน้ากระหลอยแตดมันออกมาด่าลุงพลทุกสิ่งทุกอย่างก็เพราะ เคียงข้างอยู่กับ นะอีสางเน่าพอหลังจากมันโดนกระทืบ อีสางเน่าไม่เคยออกมา save มันไม่ออกมาปกป้องมันสิ่งนี้แหละที่มันระเบิดออกมาวันนี้ นะคะ FC ซึ่งทำให้มันรู้เลยว่าไม่มีใครอะไรกับมันสักคนแม้กระทั่งตัวตุ่นที่บงการชีวิตของมันอยู่ที่ไปสะกิดเพราะว่าที่เขาบงการชีวิตมัน เขาเห็นมัน ไม่ชอบกับลุงพลเห็นมันมีปัญหาจะยกโต๊ะทุบลุงพล นะที่ว่าลุงพลจะยกอะไรน่ะม้าหินทุบมันน่ะ ถูกไหมคะ FC มันก็เอาหลักฐานอันนี้ไปยื่นให้ไอ้ตัวตุ่น นะคะเพื่อที่จะใส่ร้ายลุงพล แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ย ลุงพลที่หมายออกจากลุงพลก็เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะลุงพลไปแย่งไม้นักข่าวไอ้นี่สิ่งที่มันพูดมันบอกว่าลุงพลไปทำลายนักข่าว ตำรวจก็เลย ออกหมาย จับลุงพลตรงนี้นะคะนี่แหละ ไอ้หน้ากระหลอยแตดมันเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ เป็นบางครั้งนางฟ้าก็เชื่อนะคะว่าทุกวันนี้มันถูกแบบคล้ายๆแบบ บงการอะพอบงการไม่สำเร็จเขาก็ถีบหัวมันส่งแล้วไงเขาได้ตัวลุงพลแล้วไงถูกไหมคะแล้วตอนนี้วันที่20ทำไงล่ะ ดูตอนต่อไปนะคะ FC ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวตุ่นเนี่ยมันพยายามที่จะใส่ร้ายลุงพลเนี่ย มันก็ต้องโดนเต็มๆนะคะพวกมันน่ะแล้วมันเอ่ยชื่อตำรวจคนนั้นด้วยนะแต่นางฟ้าจำชื่อไม่ได้ต้องไปดูมันใหม่ นะคะว่าไอ้คนที่บงการมันคือใคร นะคะ มันโมโหมากเลยมันบอกว่าคุยนะคะ มันบอกว่าคุยมึงให้กูทำนู่นทำนี่ และผลสุดท้าย ไม่มีหมาตัวไหน save กูสักคนหนึ่งคิดเอาเองแล้วกันนะคะ FC นี่แหละค่ะนะคะ เราจะดูตอนต่อไปเราหวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงจะคุ้มครองลุงพลกับป้าแตนแน่นอนนะคะ เพราะว่าคนดีนะคะ คนดียังไงก็ผีคุ้ม เทวดาคุ้มครองนะคะ FC ขอให้วันที่ 20 ลุงพลรอดและก็ปลอดภัย แต่คนที่คิดร้ายคิดชั่วขอให้ย้อนกลับไปหามันให้หมดเลยนะคะ FC